ครับวันนี้เราจะพามาชม Mazda 2 Elegance นะครับ ปี 2013 สีแดงนะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน มีประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ คู่มือรถนะ book service ยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะพามาชมนะครับ ซื้อมากับอาจารย์ปีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ซื้อคันนี้หลายคันละเป็นร้อยคันแล้ว
หลายคันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในก่อนนะครับ ดูด้านในกันก่อน
อันนี้เบาะหนังเขาหุ้มไว้นะเป้แต่ข้างในยังมีอยู่นะเป็นเดิมๆเลยเป็นผ้าเดิมเลยสะอาดสะอ้านเนี่ยเดี๋ยวเราถกไปเขาดูแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยก็ยังมีผ้าเดิมอยู่ไม่ขาดนะครับผม
ภาย ครับผม
เนี่ยยังมีผ้าเดิมอยู่อันนี้หนังใหม่สะอาดสะอ้านเลย
หุ้มสีแดงไว้เฉยๆ
หุ้มไป ใช่หุ้มไว้แต่หุ้มไปเรียบร้อย งานเกรดดีอยู่ อะไรเป้
ภายในสวยนะครับ ไม่โทรมนะ
คันนี้เขาจอดในร่มครับเป้เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงาน
เลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ 110,000 กว่า
ไม่น้อยมากนะฮะ
คอนโซลสมบูรณ์นะหน้าหลัง
ไม่มีรอยแตกเลยชิ้นส่วนนี่สมบูรณ์
ช่องแอร์อยู่ครบนะครับ แอร์ใช้งานได้ปกติ
เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็กระจกพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเป้ตัวนี้ อันนี้ก็จะมี
เกียร์ออโต้นะครับแอร์เย็น
ปรับไฟฟ้าหมดเลย
กระจกมองข้างใช่ไหมครับปรับพับไฟฟ้าได้
ใช่ปรับไฟฟ้า นี่พับได้หมดเลยเห็นไหมเป้เรียบร้อยไม่มีแบบรูดตัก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 นะ
จกขึ้นลงออโต้ได้ไหมครับ โอเคนะครับสี่บานปกติ มีหนึ่งบานไม่ลงครับ ไม่ลงหนึ่งบานอ๋อลงหมดนะครับ
ลงหมดแล้วใช้ได้หมดเป้4 บานเลย
โอเค
คันนี้สวยนะโครงสร้างข้างในเนี่ย
อันนี้สวย รถเดิมๆนะครับเป็นยังไงครับ
เดิมๆเลย นี่ดูโครงสร้างเนี่ยตะเข็บนี่สวย
รถเดิมๆ
อันนี้ไม่มีชนหนักเลยครับออกมาเนี่ยตะเข็บ
เหมือนอาร์คจะอยู่กลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับคมๆ
ใช่ครับมีทั้ง4บานเลย สวยเนี่ยแล้วก็มี nameplate ของตัวถังรถเนี่ยครบเรียบร้อยนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ เนี่ยนะครับ ตรวจเช็คนี่เมื่อวันที่ 1ปี6เนี่ยเดือน1
บีควิก
68นี่เองครับผม ไปเติมลมไนโตรเจนฟรี เนี่ยเป้ดูข้างหลังข้างหลังก็สวย พาชมข้างหลัง
ลองดูด้านหลังนะครับ
สะอาดแผงประตูเลยไม่มีรอยเลยครับเป้
เดิมๆนะครับ คอนโซลหลังสวยเนาะแล้วก็เบาะเดิมนะครับเขาหุ้มสีแดงไว้เฉย
นี่ครับคำว่าตะเข็บเนี่ยเราก็ดูหมดเลยนะก่อนเลยที่เราจะซื้อรถคันนี้เราก็ตรวจสอบหมดเลยเนี่ยตะเข็บเนี่ยมีหมดหน้าหลัง4บานเนี่ยสวยนะครับถ้าหายไปอันไหนเนี่ยเอามาคืนอาจารย์ตีได้นะไม่ต้องไปคืนเป้นะอาจารย์ตีรับคืนแทนเป้ให้เลย
แล้วก็ตะเข็บ
สวยคันนี้ โอเค
โอเค
ข้อดีคันนี้คือหนึ่งรถสะอาดนะเป้
ครับผม
ใช้ไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรเลย แล้วก็เขาติดกล้องอย่างดีมาด้วยนะเป้บันทึกหน้าหลังอ่ะแทนไอ้กระจกมองหลังนะครับตรงนี้
ครับ
ปกติมันจะห้อยๆมันชอบหลุดใช่ไหมเป้เนี่ยคันนี้เขาติดมาให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ มาทั้งเสื้ออย่างนี้เลยนะไม่ใช่ไปแขวนนะเนี่ยมาติดกับไอ้นี่เลยถ้าเกิดเราไม่ชอบเนี่ยเราปรับมุมมองได้ด้วยนะครับ เนี่ยมันมีปรับแบบดูหน้าดูหลังได้บันทึกหน้าบันทึกหลังนะครับเนี่ยแบบหลายแบบ ถ้าเกิดเรารำคาญตาเรากดค้างไว้ นี่ดับมองเป็นกระจกมองหลังอย่างเดียวก็ได้ครับ สวย นี่ติดแพงนะตัวหนึ่งเนี่ย โอเคถุงลมนิรภัยคู่เลยเป้
เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับคู่หน้า
แอร์แบ็กคู่เลยครับผม
ก็
กระโปรงตะเข็บอยู่ครบรับประกันแล้วก็เป้คันนี้ ลองดูท้ายก่อนท้าย ของคันนี้ก็คือเราสังเกตว่าพวกชิ้นส่วนต่างๆมันจะเป็นโลโก้มาสด้าหมดเลย ทั้งทุกชิ้นส่วนนะครับผมอันนี้อย่างขาเขอนี่มีโลโก้มาสด้าหมดเลยทั้งสองฝั่งเลย
ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเป็น ตามมาด้าแล้วก็โช้ค
ใช่
ประตูหลังยังเป็นของมาด้าอยู่
ซอกนงซอกในนี่เดิมหมด
ไม่เสีย
นะครับ แล้วก็ไม่มีนี่ท้ายเถย
ท้ายเดิมนะครับไม่มีชนหนัก
มียางอะไหล่มาให้
เครื่องมือล้อยางอะไรอยู่ครบ
สีเดิมๆเลยฮะมีแม่แรงมาให้เรียบร้อย
ก็ประมาณนี้
เวลากดมาด้าเนี่ยเปิดท้ายอย่างนี้นะครับผมกดเนี่ยหนึ่งทีมันก็เด้งเลยเห็นไหมง่าย เนี่ยกดทีเดียวมันก็เด้งให้ ติดง่ายเลย แล้วข้อดีคันนี้ของเป้ก็คือยางเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยให้น้องซูมมาที่ยางดู
ยางปี 2024 ใช่ไหม
เครื่องติดอยู่นะนิ่มมากเลย ยางใหม่ๆเลยครับผมนี่ครับอันนี้ก็คือ
ยังปีใหม่อยู่
สัปดาห์ที่ผลิตสัปดาห์27ปี2024อันนี้คือพี่ที่ผลิตยางนะใส่จริงก็นู่นอ่ะปลายปี24อ่ะซึ่งยางไม่กี่เดือนนี้เองใหม่ๆเลยจริงๆเลย
ครับ
นะครับ
ล้อคู่หลังเป็นดำนะข้างหลัง
ข้างหลังเป็นดามหน้าเป็นดิสเบรก
คู่หน้าเป็นดิสนะครับ คู่หน้าเป็นดิส
โอ้โหเป้พาชมห้องเครื่อง
หลอดไฟซีนอนสว่างสว่าง
แต่มาสด้าเป็นรถที่ใช้ดีนะเป้นะ ประหยัดน้ำมันด้วยสวยเล็กกระทัดรัด วัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยขับได้เลยนะเป้
ครับผม
ขายไปหลายคันแล้วใช่ไหม
ขายไปหลายคันแล้วครับ
รุ่นนี้ขายดี ราคาย่อมเยาด้วยนะครับเป้ ได้นะใส่เครื่องก่อน คันนี้ก็จะบอกเป้ว่ายางแท่นเครื่องเขาเปลี่ยนมาใหม่แล้ว
ตัวนี้นะครับ
คือมันไม่ได้คือไม่ใช่แบบเฮ้ยใช้จนยางแท่นเครื่องเสื่อมไม่ครับบางทีอายุมันนานๆยางมันแข็งอันนี้เปลี่ยนเนี่ยเพื่อความนุ่มนวลนะครับเครื่องก็จะเดินนิ่มขึ้นเนี่ยไม่สั่นไม่สะเทือนพวงมาลัยข้างในก็นิ่มนะครับ
เปลี่ยนมาแล้ว
แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อ9เดือน67นะครับกันยายน67ก็แบตเตอรี่ก็ยังไม่ถึงปีนะครับแบตเตอรี่ยังใหม่อยู่เป้คันนี้ เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าโลโก้ต้องมีโลโก้มาสด้าหมดเลยชิ้นส่วน มีมาสด้านะเป้
ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ
มีสองฝั่งเลย
ก็โลโก้ที่ฝากระโปรงนะ
ตรงนี้ เก็บ แล้วก็ตัวนี้ครับเป้ที่สำคัญสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นี่แล้วก็รถชนหนักมาสติ๊กเกอร์เนี่ยหายหมดเลยเนี่ยเดิมๆหมดเลยครับตะเข็บตะเข็บเดิมห้องเครื่องเดิมเลย เครื่องแห้งเลยคันนี้ใครได้ไปนะเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเป้ไม่ต้องมาทำอะไรแล้วรถอ่ะ
รถพร้อมใช้นะครับ
ไฟเฟยติดสวยงามปกติ กุญแจครบทั้งรีโมททั้ง
กุญแจรีโมท2ดอก
สองดอกเลยเป้
มีรีโมทดอกหนึ่งแล้วก็ธรรมดาดอกหนึ่งนะครับ
แถมภาษีก็ยังไม่ขาดด้วยนะครับแล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ประกันชั้นหนึ่ง
มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย
ประกันขาดเดือนเมษา
ไม่เก็บค่าเซฟก็คือเราไปเฉียวเสาเฉียวอะไรเงี้ยสามารถเคลมได้เลยนะครับไม่เสียค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ
เคลมได้เลยนะครับ
สวยๆสีเงาเวลาอยู่กับแดดนี่เงาสวยเลยเป้ ได้ไปไม่ผิดหวังคันนี้รับรองเลยการันตี
ได้ครับ
ใช่ไหมเป้
ใช่ครับ
นี่เขาขายไม่กี่วันเขาก็ขายได้ละ
รถคุณภาพทุกคัน
รถ ใช่ครับเนี่ยซื้อไปไม่ต้องไปปวดหัวเครื่องพังเกียร์พังเพราะมาด้ามันทนรุ่นเนี้ย
การันตีครับ
รุ่นใหม่ๆยังไม่ทนเท่าตัวนี้นะเป้ ตัวนี้ทนมาก ครับ สะอาดสะอาด โอเค
ถ้าสนใจซื้อขายรถนะครับติดต่อได้ที่อาจารย์ตี
แล้วก็เป้ด้วย
<laughs> ทุกรุ่นนะครับ
ก็ทำด้วยกัน
ทุกรุ่นครับผม
ทำอยู่ด้วยกัน
ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รถญี่ปุ่นยันรถยุโรปอาจารย์นะ
นะครับ อาจารย์กับลูกศิษย์ทำอยู่ด้วยกัน
หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับผมอาจารย์ตีรับซื้อหมด
ซื้อหมดก็ติดต่อมาทางน้องเป้ได้นะครับ
ต่อมาได้นะครับผม
ทำอยู่ด้วยกันทั้งคู่โอเคครับผม
รับประกันนะครับ
สวยครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอาจารย์รับประกันเลยโอเค
โอเคครับผม